แล้วมันมาสุดไงคนดู มันมาสุดได้ไงเน้นๆหน่อยคนดู แตกแบบเน้นๆหน่อยคนดู แล้วมันสุดจ้าคนดู 2,700 ผมเช่นเคยนะครับบักหยองพาปั่นนะท่านผู้ชมนะครับผมวันนี้ก็อยู่ที่หน้าเกมนะครับผมอีโมจินั่นเองนะครับผมมาดูนะฮะเดี๋ยววันนี้มาจัดกันดูนะครับผมในทุน100อีกเช่นเคยนะครับผมคนดูสายทุนน้อยก็ใครก็จะรู้จักนะครับผมอย่างบักหยองหน้าก็ดูนะครับผมก็ ไปดูกันเลยแล้วกันนะครับผม bet 3 บาทนะฮะไปแค่นั้นแหละคนดูไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคนดู เปิดแรกมาแก้วเบียร์มาคนนั้นโอ้ ไม่ไหวคนดูลิ้นพันกัน <laughs> แค่นั้นแหละก็ดูออดเต็มจอไป แล้วคูณ6ด้วยไงนี่ไงเปิดหัวสวยๆแค่นั้นแหละก็ดูแล้วมันชิลจัดนะครับผมคนดูมันมาอย่างงี้นะฮะคนดู แล้วมันสวยด้วยไง มาสวยด้วยไงถึงแต่ไม่เต็มแต่ก็แตกโหดนะครับผมดูคูณ3ตัว มาดิ สวยๆครับ คำเดียวรู้เรื่องกระเบื้องแตกนะท่านผู้ชมนะครับผมแล้วมันคำเดียวตรงไหนวะเนี่ย <laughs> เว้อของแท้ว่ะของแท้ว่ะดู360 บาทนะครับ อุ้ยแล้วมาอย่างงี้เอาดิคนดูไหลต่อโอ้โหของแท้ เขาเรียกว่าของแท้แม่ประนอมนะครับผมมาดู แล้วช็อตนี้สวยด้วยดิ เม้มไปน้องรุ่นนี้สวยจัด เป็นไง โอ้โห แล้วมันมาตึงครับผมตึงๆอ่ะโชว์ตึงไปหนึ่งที โชว์ตึงไปหนึ่งทีครับผม277 บาทมาอีกแล้วนะครับผมท่านผู้ชม เพิ่ม bet หน่อยละกันนะครับผม bet 10ไปเลยนะครับผมนี่ไงมาอีกแล้วไงปรับปุ๊บเอาอีกเลยไง แล้วมาตึงด้วยไงช็อตนี้ แล้วมาตึงด้วยไงคนดูเต็มจอไปเลยไป เหลือ3ช่องเท่านั้นแหมเหลือไว้ทำไมก่อน3ช่อง4ช่องเนี่ย แหม นิดเดียวเท่านั้น แหม ของแท้ครับคนดูของแท้นะฮะ แล้วมันของแท้นะครับผม1,332 บาทนะครับผมท่านผู้ชมนะครับผม bet 30ต่อเลยนะครับผมมาดูโอ้โห เข้าทุกเปิดระเบิดทุกไม้จริงว่ะเฮ้ย หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบคนดูแล้วมันหวานเจี๊ยบคนดู อ่าฮะคูณ10โอ้ย เน้นเน้น เน้นเน้น แล้วมันมาสุดไงคนดู มันมาสุดได้ไงเน้นๆหน่อยคนดู แตกแบบเน้นๆหน่อยคนดู แล้วมันสุดยอดคนดู 2,700 ว้าว ว้าว scatter มาหนึ่งตัว ไว้หนึ่งตัว แล้วยังไง อือหือ อือหือ มาอีกแล้วอือหือ เช็ดดู bet 30ครับ ดู ให้ภาพมาเล่าแค่นั้นแหละคนดูไม่พูดเยอะเจ็บคอ <laughs> โอ้โห เข้าอย่างงี้ มาแบบสตรีนไงคนดูรุ่นเนี้ย โบ๊ะบะโบ๊ะบะอย่างเงี้ยคนดู มาอย่างงี้ก็มีคนลองไงครับผมมาดูโอ้ยแล้วดูวาย4ตัว หวานเจี๊ยบ โคตรสุด แล้วมันสุดสุดในรุ่นเลยรุ่นเนี้ยอิโมจินะครับผม อือหือ อือหือยิ้มแป้นเลยกู <laughs> มาขนาดนี้นะครับผมดูนะก็ โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ไม่อยู่แล้วนะครับผมก็ขออนุญาตเลยนะครับผมดูคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรก็ฝากกดติดตามด้วยละกันนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ